เราใส่กับอะไรก็อร่อย สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Papapha ค่ะ แล้วทำไม Papapha มาอัดในห้องนอนนะ <laughs> เพราะว่าออเดอร์แน่นมากเยอะมาก blah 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 นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์มินิมินิมิมินะ <laughs> เล็กที่สุดถูกที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยนะคะมีทั้งหมด
Okay.
8 สี 8 กลิ่นนะคะ อลังการงานสร้างสุดๆ ถ้าใครอยากดูแล้วว่าจะเป็นอย่างไรขอคนละ1ไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะ ทาด้านี่ค่ะทุกคนมีทั้งหมด 8 สีอย่างที่บอกเลยนะ วันนี้เราจะมาทำให้ครบ 8 สีให้ทุกคนเห็นกันเลย ส่วนกลิ่นนะ Papapha จะคะให้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ บางคนเห็นใน TikTok แล้ว Papapha รีวิวใน TikTok ไปแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวเต็มกันเลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มตามไปดูกันเลยค่ะ นี่เราขึ้นฮอถ่ายกันทีเดียวเชียว แสงไม่เอื้ออำนวยนะคะ ในชุดนะเราจะมีปุก 6 ออนนะคะ ให้ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นเนาะแถมให้ อันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ จะมีเขียนบอกแหละเนาะมีฝาพร้อมปิดมาให้ มีลูกปัดมาให้นะคะ ลูกปัด1ถุงนะคะ เป็นลูกปัดแบบสีลุ้งนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีกาวมาให้1ขวดนะ100 ml ค่ะ กาวใสนะ จะมีน้ำยา100 ml มาให้แบบคะสีนะคะ ใครอยากทำสีไหนก็ซื้อสีนั้นได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากเอาไปผสมสีเองก็สามารถซื้อสีใสได้นะคะ มาเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ไปจ้า มาขั้นตอนแรกนะ เราก็จะเทกาวน้ำใสลงไปก่อนค่ะเนาะ แต่เนื่องจาก Papapha อยากได้เนื้อเยลลี่นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปอีกครึ่งขวดนะคะ มันก็จะดูเป็นเยลลี่เยลลี่แต่เยลลี่ไม่มากนะ เดี๋ยวจะมีอันนึงเติมไม่เติม เติมครึ่งขวดแล้วก็เติม1ขวดให้ดูนะว่าลักษณะเนื้อเป็นยังไงนะ ก็แค่ใส่น้ำยาเยอะขึ้นแต่ว่าเนื้อ texture จะแตกต่างกันค่ะว่ามาตรฐานเลย Papapha จะเอาแบบครึ่งขวด นี่ประมาณครึ่งขวดนี้นะ ปิดฝานะ แล้วก็เขย่าค่ะ ให้เราได้กาวมากที่สุดแบบทิ้งแบบ <laughs> จะทิ้งทั้งทีใช่ปะ Papapha ก็ยุคประหยัดยุคนี้ยุคของอะไร ยุคประหยัดนี่ ให้เขาเกิดฟองเราก็จะได้เหมือนตีฟองเข้าไปด้วยในตัว เป็นไง เลิศบอ บุ๋ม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 เห็นเปล่ามันก็จะมีความเป็นฟองนะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็ใส่กลิ่นลงไปค่ะที่แถมให้ จะใส่หมดเลยก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะหุยฟองมันบุ๋งบุ๋งบุ๋งใส่อย่างน้อย5กลิ่นนะเออไม่ใช่5หยดนะ แนะนำน้ำยานะใส่ไปทีละ1ฝานะคะ1 2เห็นไหม มันจะเป็นชุดแบบเปลี่ยนสีหอมมากทุกคนเราก็นำช้อนที่แถมให้นะมาคนเลยเห็นไหมจากกาวใสก็จะกลายเป็นสีแบบนี้อู้สวย สวยมากค่ะเจ๊ค่ะดูอู้ เลิศ perfect แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ากาวกับน้ำยาจะเข้ากันถ้าติดมือก็สามารถใส่น้ำยาได้เรื่อยๆเลยค่ะเหมือนใบเตยเลยทุกคนเหมือนเยลลี่มากอ่ะเยลลี่อ่ะเยลลี่สีเขียวอ่ะใสมากน่ากินสุดๆว้ายกินไม่ได้นะคะพี่พา นี่เดี๋ยวป้าพาจะทำนวดแล้วจะให้ดูเนื้อกันนะคะมา ทาด้าทุกคนได้แล้วสีเขียวสวยมากคือเนื้อดีสุดๆทุกคนเดี๋ยวป้าพาจะทำให้ครบทุกสีแล้วปิดฝาไว้เราก็จะเอาลูกปัดที่เขาแถมให้ลูกปัดแพงมากนะแพงกว่ากากเพชรเกือบ10 เท่าเลยทุกคนแต่ว่าป้าพาก็ยังยืนยันที่อยากจะแถมลูกปัดสีรุ้งอยู่ดีดูลูกปัด สวยมาก คือมันมี texture แต่ละอันคือแตกต่างกันสวยมากๆอ่ะเราจะปิดเอาไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะเล่นกันทีละอันเลยอันนี้คือปิดสนิทนะเวลาเราปลดล็อกเราก็ปลดตรงนี้อ๋อลืมบอกไปว่าเขามีวิธีทำด้วยตรงนี้นะนี่มีฉลากอะไรเรียบร้อยนะคะสลามไร้สารอันตรายทุกคน โอ้ยแกะยากจังเจ๊ <laughs> แกะผิดปะเนี่ย เอากรรไกรตัดทางที่ดีเอากรรไกรตัด หรือว่าทางที่ดีคือทางลาดยาง ได้ละนี่แกะได้แล้วน้อยแบบนี้ ทิ้งไว้ก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนอยากจะเทสีขาวให้ดูคือชอบสีขาวมาก <laughs> Papapha ชอบสีขาวแล้วทุกคนก็รู้เนาะเราจะมาเทกากเพชรสีขาวให้ดูนี่ คือพอเขามีสีขาวใช่ไหมเราใส่กับอะไรก็อร่อย มีแบบลูกปัดอย่างนี้นะเม็ดทรายด้วยนะคะมีให้หลากหลายค่ะแบบให้ดูเนาะจะบอกว่าแบบนี้คือไม่ได้ใส่น้ำเลยจะเป็นเนื้อนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อแน่นมากแน่นสุดๆอันนี้ใส่น้ำครึ่งขวดเนาะอันแรกที่เราทำ มันก็จะได้ประมาณนี้ ถือว่าโอเคไหมทุกคน Papapha ก็คิดว่าใส่น้ำเต็มๆกับใส่น้ำครึ่งหนึ่งเท่าๆกันเลยอันนี้คือใส่น้ำเต็มค่ะนี่ ได้เนื้อสลามก็เยอะกว่านิดหน่อยแต่ว่าเนื้อสลามที่ออกมาเท่าๆกันค่ะ สวยน่าเล่นนะ สวยมากดูเป็นเนื้อเยลลี่แบบนี้ถ้าทิ้งเอาไว้ใสนี่คือสวยมากๆจะบอกว่าสีม่วงนะทุกคนจะมองว่าเฮ้ยสีม่วงมันแบบเขาเรียกไงมันดำพอแบบว่ามันอยู่ด้วยกันมันดำหมดเลยใช่ไหมแต่ว่าเราต้องมาผสมกับกาวแล้วมันจะได้เป็นม่วงแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่ออกสีม่วงเลยทุกคนเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีความเป็นม่วงใสนะคะ เป็นผนึกเลยจำเป็นต้องแบบประมาณนี้เพราะว่าสีม่วงมันผสมกับน้ำเปล่าๆก็จะสีประมาณนั้นเนาะ โอเค นี่ทำให้ทุกคนดูนะนี่สีม่วงใช่ปะ อันนี้สีส้ม สีส้มกลิ่นส้มคือดีอะแก แบบส้มเมนดาดีนสุดๆเลยนะคะเนื้อเด้งดึงเด้งดึงได้สลามกระปุกหนึ่งเลยอันนี้สีชมพูสีที่ทุกคนชอบมากสีชมพูขายดีนะคะติดอันดับเลยเห็นไหมเนื้อชมพูแบบ perfect มากๆเด้งดึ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 งเลยถ้าติดมือเราก็เอาน้ำยามาใส่ได้นะทุกคนเอาน้ำยามาใส่ได้ เนี่ย Papapha ก็คือเล่นเยอะมือแห้งไปหมดแล้วเนี่ย จับสลามทั้งวันอันนี้สีแดงค่ะทุกคน เนื้อจิ้มฟินมากสีสุดท้ายค่ะไม่เล่นไม่ได้สีขาวค่ะ ดูความนั้นสิทุกคน perfect มากๆหูสวยอ่ะ เนื้อยืดมากดูโห สวยสวยไหม สวยเนาะโอ้ชอบอ่ะ เด้งดึงเด้งดึง ดูพอสีขาวใส่กับลูกปัดปุ๊บมันก็จะแลดูแบบ ดูผู้ดีอ่ะดูสะอาดไง <laughs> ดูสะอาดก็มาแล้วแต่คนชอบนะคะเลือกได้ทุกสีเลยมีขายแล้วนะวันนี้นะขายพร้อมกันทั่วประเทศวันศุกร์เลยวันศุกร์แห่งชาตินะคะ สามารถทักไลน์แอดมาหาซื้อได้นะคะ หรือเห็นโลโก้ Papapha อย่างนี้ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ตอนนี้มีขายทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ ใครเห็นร้านอะไรที่มีโลโก้ Papapha ก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะคะ หรือว่าจะซื้อที่ Shopee Lazada ก็มีขายเช่นกันเนาะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ถ้าที่นั่นเนาะ เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha จะไปแล้วนะ ขอตัวไปเล่นสไลม์ชุดใหม่ก่อน ปังๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานมากๆ ช่วงนี้ออกสไลม์ชุดใหม่แบบรัวๆเลยค่ะ กลัวน้องๆไม่ทันจะเปิดเทอม <laughs> ให้เล่นก่อนนะคะ ให้เล่นก่อนดูสวยอ่ะ คือได้ไปเม็ดหนึ่งนี่ก็คุ้มแล้วนะ <laughs> ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ